ที่นี่อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เมืองที่ต้นตาลไม่ได้มีแค่เงาไม้เรียงราย แต่มันอยู่ในทุกช่วงชีวิตของคนที่นี่ ต้นตาลไม่ได้เป็นแค่ผล แต่มันคืออาชีพให้แรงบันดาลใจ และให้สีที่หยดลงบนผืนผ้า ไม่เพียงงวงตาลที่ถูกเคี่ยวจนกลายเป็นสีย้อมธรรมชาติ แต่ไม้ตาลแห้งเองก็กลายมาเป็นบล็อกพิมพ์ลวดลาย เพราะที่นี่ผ้าหนึ่งผืนไม่ได้ทำจากเส้นด้ายเพียงอย่างเดียว แต่ถูกถักทอจากทั้งต้นตาลและหัวใจของคนในชุมชน บ้านดอนคันเหนือ ตำบลคูขุด อำเภอสทิงพระ คือที่ตั้งของกลุ่มบาติกเล็กๆ ที่ชื่อว่าโกเมนบาติก กลุ่มที่ไม่ได้เพียงถ่ายทอดงานศิลป์บนผืนผ้า แต่ใส่ต้นตาลโตนดลงไปในแทบทุกกระบวนการ จากงวงตาลที่กลั่นเป็นสีย้อมธรรมชาติ ไปจนถึงไม้ตาลแห้งที่ถูกแกะเป็นบล็อกพิมพ์ ทุกลวดลายไม่ว่าจะเป็นคนแบกตาล หรือใบตาลที่ไหวลู่ลม ล้วนสะท้อนวิถีชีวิตของชาวคาบสมุทรสทิงพระ และเบื้องหลังผ้าทุกผืน คือหัวใจของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้เปลี่ยนภาพวาดบนกระดาษ ให้กลายเป็นเส้นทางชีวิตของทั้งชุมชน เราจะพาคุณไปรู้จักกับโกเมนทองพรหม ศิลปินพื้นบ้านและผู้ก่อตั้งกลุ่มโกเมนบาติก
สวัสดีครับ ผมโกเมนบาติกครับ ก็อยู่ที่ตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับผมที่มาของกลุ่มนะครับตอนแรกผมจบมาเสร็จนะครับ ผมก็ไปเป็นลูกจ้างอยู่กระบี่2 ปี เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง 2550 ก็เปิดร้านบาติกเลย รู้สึกว่าตัวเองจะไปได้ เปิดร้านก็ได้อยู่ประมาณ 5-6 ปีครับถึงปี 56 ผมเจอวิกฤต ผมก็กลับบ้าน มาอยู่ที่สทิงพระนี่ครับลวดลายและก็ที่เป็นอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ที่ผมใช้อยู่ ก็เนื่องจากผมซึมซับวัฒนธรรมท้องถิ่น ตั้งแต่กำเนิดในคาบสมุทรสทิงพระก็ถ่ายทอดออกมาเป็นลวดลายที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวคาบสมุทรสทิงพระและก็วัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่น เห็นลายอะไรก็เห็นลายต้นตาลมันสรีระสวยก็เลยชอบและที่สำคัญนะครับ ผมใช้แม่พิมพ์บล็อกพิมพ์จากใบตาลออกแบบจากใบตาลมากดเป็นลายต่างๆ เพราะฉะนั้นมันจบในที่เดียว ทั้งสีทั้งลวดลายทั้งแม่พิมพ์ และก็ศิลปะที่เรามาเรียนมาประยุกต์ใช้ก็จบมาเป็นผลิตเป็นลายผ้าทำให้อยู่ได้และก็มีความสุขจุดเด่นอีกอย่างนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าอัตลักษณ์ของเรานอกจากลวดลายจากวัสดุดิบในท้องถิ่นหนึ่งลายก็หนึ่งผืนหนึ่งสีก็หนึ่งผืนเพราะแต่ละลายแต่ละสีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยด้วยฤดูกาลด้วยอากาศและก็ด้วยอารมณ์ความรู้สึกและจิตวิญญาณของเราที่ไม่ชอบอะไรซ้ำซากด้วย สินค้าผมนะครับก็ขายอยู่ที่บ้านที่นี่ครับ106 หมู่ 7 ตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ และก็เครือข่ายโอท็อปอบจ.จังหวัดสงขลาครับอยู่ที่ถนนคนเดินใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์จังหวัดสงขลาครับยกเว้นวันอาทิตย์นะครับนอกนั้นขายทุกวัน
จากปลายพู่กันของคนคนหนึ่ง สู่ผืนผ้าที่กลายเป็นงานศิลป์ของทั้งชุมชน เพราะสำหรับโกเมนบาติก ผ้าทุกผืนไม่ใช่แค่ของใช้ แต่มันคือเรื่องเล่าจากคนในท้องถิ่น ไม่ใช่แค่ผ้าที่มีลวดลายสวย แต่โกเมนบาติกก้าวไปอีกขั้น เมื่อผ้าบาติกของชุมชนได้ถูกบรรจุลงในถุงกระดาษเฉพาะ เพื่อให้กลายเป็นของฝากระดับพรีเมียม ที่ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวสะท้อนวิถีต้นตาลอย่างมีชั้นเชิง พร้อมก้าวสู่ตลาดพรีเมียม ทั้งในและต่างประเทศ โครงการยกระดับและสร้างนวัตกรรมตลอดห่วงโซ่คุณค่าของผลิตภัณฑ์ตาลโตนดจังหวัดสงขลา ไม่ได้เพียงสนับสนุนการย้อมผ้าหรือออกแบบแพ็กเกจ แต่คือการสนับสนุนหัวใจของผู้ชายคนหนึ่ง และผลักดันให้ศิลปะจากตาลโตนดก้าวไกลออกนอกหมู่บ้านไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่าชุมชน เมื่อผ้าหนึ่งผืนเล่าเรื่องต้นตาลทั้งต้น เมื่อชุมชนหนึ่งกลุ่มสะท้อนความเป็นสงขลา โกเมนบาติกคืองานศิลป์ที่ถักทอจากหัวใจ เพราะตาลโตนดยังคงงอกงามบนผืนผ้าของคนสทิงพระ